Adobe Illustrator Tutorial ออกแบบข้อความสามมิตินะครับ อันนี้เป็นการออกแบบข้อความสามมิติที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือ ไม่ต้องใช้คำสั่งของสามมิตินะครับ หรือ อย่างนะครับ เราไม่ต้องใช้ ทรี ดี นะครับ มาดูวิธีการกันเลยว่ามันมีวิธีการทำยังไงนะครับ มาที่เครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard ตรงนี้พี่จะนำตัวอักษรที่พิมพ์เอาไว้นะครับ มาวางไว้แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool เลือกสร้างสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน สร้างสักประมาณนี้ สี่เหลี่ยมอันนี้มี fill เป็น None มี stroke เป็นสี black stroke มีความหนาที่หนึ่ง point เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Direct Direct Selection Tool นะครับ ลูกศรขาวนำมาคลิกที่จุดนี้นะครับ เดี๋ยวขยายใหญ่ๆ จะได้มองชัดๆ มาเลือกที่ลูกศรขาว แล้วก็มาคลิกให้มันเป็นจุดดำจุดเดียว เมื่อในเมื่อมันเป็นจุดดำจุดเดียวแล้วนะครับ เราก็กดชิปค้างไว้ แล้วก็เลือกดึงขึ้นไปแบบนี้ กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ ให้มันเฉียงเฉียงแบบนี้ จากนั้นก็มาที่ข้างล่างนำ Direct Selection Tool คลิกเลือกแบบนี้ให้มันเป็นจุดเข้มจุดเดียว กดชิปค้างไว้ แล้วก็กดดึงมาแบบนี้ กดชิปค้างไว้ด้วย สักประมาณนี้ เราก็จะได้ลักษณะของสี่เหลี่ยมที่เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็เลือกสี่เหลี่ยมอันนี้เอาไว้ แล้วก็มาที่เครื่องมือ Rotate Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Reflect Tool ที่ต้องการสี่เหลี่ยมอันนี้มาอีกหนึ่งชิ้น โดยการให้ให้มันหันกลับมาประมาณนี้นะครับ เราก็เอามาไว้ตรงนี้ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้คลิก Preview แล้วก็ตรงนี้เป็นเลือกเป็น vertical นะครับ เมื่อกี้เราถ้าเราเราจะเห็นว่ามันมีมันกลับมาด้านนี้นะครับ มันสะท้อนกลับมาด้านนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้อย่างที่เราต้องการ เราก็ใช้คำสั่ง copy เราก็จะได้ลักษณะของสี่เหลี่ยมสองชิ้นแบบนี้ ตรงนี้พี่จะเถิบมันออกไปด้วยการใช้ปุ่มสามเหลี่ยมที่ปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ เป็นปุ่มเพิ่มแสงนะครับ เคาะเคาะให้มันมีความห่างกัน จากนั้นเราก็เลือกแบบนี้ เลือกทั้งสองวัตถุ แล้วก็มาที่คลิกเมาส์ขวา มาที่ Arrange สั่ง Bring to front นะครับ ก็คือให้มันมาอยู่ด้านหน้านะครับ หลังจากนั้นก็เลือกตัวอักษรทั้งสองตัวนะครับ กด Ctrl บวก Shift บวก O เป็นการ Create Outline ตรงนี้พี่จะเลือกแบบนี้นะครับ เลือกทั้งสองชิ้นก็คือตัวอักษรตัวนี้ แล้วก็ สี่เหลี่ยมอันนี้ จากนั้นเราก็มาที่ Object นะครับ มาที่ Envelope Distort นะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง Make with Top Object แบบนี้นะครับ ตรงนี้เอามาวางไว้แบบนี้แล้วก็เลือกทั้งสองวัตถุ จากนั้นก็มาที่ Object มาที่ Envelope Distort นะครับ แล้วก็เลือก Make with Top Object แบบนี้เนี่ยครับ เราก็จะได้ลักษณะของตัวอักษรเป็นข้อความสามมิติแบบนี้ที่ทำง่ายๆนะครับ ก็ลองไปหัดทำดูนะครับ Adobe Illustrator Tutorial ออกแบบข้อความสามมิติ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนyuraห้าห้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ